บวนนะ
ครับ
นะ
น้ำเงินก็ติดตามครับคู่นี้ดาร์บี้แมตช์ของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เมืองที่ว่ากันว่ามีนักมวยดัง มากที่สุดของเมืองไทยครับบุรีรัมย์ครับ ขวาเจอขวาครับ ผัดแพ้ชนะกันมา จากทางอีสานครับวันนี้มามีโอกาสออกตู้ท่องห้า ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกครับ ภาคสามใครจะได้รับการชูมือ
นี่ใกล้เคียงกันทุกอย่างนะรูปร่างจังหวะฝีมืออาวุธมวยนี่คล้ายคลึงกันทุกอย่างแต่เช็คมาบอกพื้นเพเป็นมวยเข่าด้วยกันทั้งคู่เกาะติดคิดตังใครเกาะใครใครตีใครจะคิดตังหรือคิดจ่ายต้องลุ้นกันเกมกันไปนะครับรวมให้คะแนนไปด้วยมาเล่นเนื้อเนื้อกันทั้งคู่เลยนะครับยัดไส้คุณยัดมาผมยัดไปยัดตอบตลอดมีการให้ยัดเปล่าๆ
โอ้โห ยกแรกนี่ใส่กันเลยครับมีอะไรก็ใส่เลยครับ เน้นเข่าครับ ต่างฝ่ายต่างตีคุณทีผมทีโอ้โห ครับวันนี้คุณนัทเพชรยินดีครับพร้อมทีมงานน้อยบ้านโป่งด้วยครับน้อยบ้านโป่ง
เอานั่งอยู่ข้างๆเองน้อยบ้านโป่ง
อ่าร่วมประกบร่วมประกบด้วยครับร่วมประกบ
บอกพี่ปะประกาศไม่ได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนท่านดูแล้วดูไม่ออกก็แล้วกันมาต่อยกันมาสามยกสี่ยกยังยังบอกไม่ได้ว่าใครได้เปรียบเอาน้อยบ้านโป่ง
มวยวันนี้ด้วย ฮะ นี่แหละครับ โอ้โห ภาษามวยบอกว่าคุณทีผมทีแบบนี้แหละครับ
ก็ถือว่ามวยอยู่ในสายเพชรยินดีนะครับ นี่เกมวันนี้ นี่สนุกสนาน นี่ครับแข้งขวาเตะสูงโต้คืนติดบังโยกกันไปขยับกันมายังอีกยาวยังอีกไกลหมัดขวาไม่ใช่มีแข้งอย่างเดียวนะมีหมัดเสริมด้วย
แดงณรงค์ฤทธิ์น้ำเงินเฮอริเคนเอ้า เขาจับคีบ เสียบเข้าไปครับแม่ อีกฝ่ายหนึ่งเสียอีกฝ่ายหนึ่งเด้ง
แม่มวยถ้ามันต่อยกันสนุกคนภาคก็ต้องสนุกด้วยนะคุณนนท์นะ
ซ้ายอุ้ย ครับนี่ก็หมัดเฮอริเคน
อ่า น่าดูขยับ แข้งขวาติดบังโต้ไม่โต้โต้ไม่โต้โต้ด้วยขวาตัดล่าง เฮลิเคนนะครับนี่น้ำเงิน ฝ่ายแดงกางเกงขาวณรงค์ฤทธิ์ บุรีรัมย์ด้วยการแข้งขวา หนึ่งสองหมัดขวาหน้าแงนหน้าหงายหน้าสะบัดเป็นลำตัดไปแล้วลุ้นกันไป ใส่กันได้ยกแรกเลยนะครับยังอีกไกล
โอ้นี่ยังออกไม่หยุดเลยครับตั้งแต่วินาทีแรกครับจนมาถึงสองนาที อีกครึ่งนาทีครับยกแรกยังไม่หยุดเลยครับ
นี่มวยมวยมันต้องแบบนี้ นี่ไม่มีการมาถ้อยทีถ้อยอาศัยเล่นกันหนักแรงๆตั้งแต่ยกแรกไปเลยนะครับลุ้นสนุกการฟิตซ้อมต้องมาเต็มร้อยเต็มถังเนื้อนมไข่ขาดไม่ได้นี่ครับแข้งขวาติดในฟันศอกงัดมาแทงด้วยขวาแทงด้วยขวา เฮลิเคน อ้าวว่ายังไงโต้พยายามโต้คืนครับเฮลิเคนแดงณรงค์ฤทธิ์กางเกงขาวนะครับขยับเดิน น้ำเงินเฮลิเคนโอ้เจอลำตัว เน้นที่หมัดเน้นที่แข้งอาวุธมวยครบสูตรทุกรูปแบบนะครับหมดยกหมดโดยน้องบอสโปรโมเตอร์ผู้จัดในวันนั้นนะครับ
ครับ ครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ โปรแกรมของเวทีนานาชาติรังสิตนี่มีสามวันนะครับหนึ่งสัปดาห์อังคารศุกร์และก็เสาร์ครับ ยกสองเริ่มแล้วครับ แดงณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่น้ำเงินเฮอริเคนช่วงนิตยาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์
แข้งขวาแข้งขวาหมัดขวา เดินตลอดแล้วตอนนี้ณรงค์ฤทธิ์ฝ่ายแดงกางเกงขาวจับเข็นเน้นมาแล้วแทงยัดไส้ยัดไปเรื่อยว่าไปเรื่อยว่ายังไงพยายามค้ำไปเรื่อยครับเฮลิเคน ใส่กันสนุกตั้งแต่ยกแรกเลยนะ
ครับ
นี่แหละครับจัดมวยมันต้องแบบนี้พี่น้องแฟนมวยทางบ้านดูไม่ออก ไม่รู้ว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบนี่ความสนุกกับศึกกำปั้นมวยไทยสถานโลกโดยคุณอำนวยเกตบำรุงวันนี้เป็นการจัดของนัทเพชรยินดี
ครับทั้งคู่นี่รู้ชั้นรู้เชิงกันมาเป็นอย่างดีแล้วครับที่ภูทร เอาเต้งเข่าครับ <laughs> แดง ณรงค์ฤทธิ์นี่เปิดเกมครับขยับเบียด ซ้าย
นี่
โอ้โหหมัดของเฮอริเคนครับแข้งขวา
บุรีรัมย์ด้วยกัน ไม่ยอมแน่นอน อยู่ด้วยกันไม่ได้มันต้องมีใครเหนือใครคนหนึ่งแล้วนะ คุณบุรีรัมย์ผมก็บุรีรัมย์ อยู่คนละอำเภอนะหนองกี่กับระหันทราย ขยับเดินครับนี่ระหันทราย ตั้งรับ นี่ครับหนองกี่ขยับเมืองมวยเมืองมวยจับเค้นเน้นมาเน้นมาเน้นมาแล้วตี ถ้าเน้นแบบนี้บรรดาพี่น้องแฟนมวยทางบ้านเขาดูอยู่โบ้ยมันเน้นดีเน้นสวยนี่ต้องสู้ต้องสู้
ครับ ลูกเกาะแล้วก็เสียบของ แดงครับณรงค์ฤทธิ์น้ำเงินพยายามจะลูดลงมาแล้วก็โต้คืนครับ วงนอก ขยับขยับยิงหมัดขวาไม่ถึงครับ โอ้บวกหมัดกัน ทีบครับทำลายจังหวะณรงค์ฤทธิ์เฮอริเคนเตะขวาติดบังอยู่ที่มุมแล้วครับอยู่ที่มุมแล้วขึ้นคอครับต่างฝ่ายต่างล็อก เอา โอ้โหเสียบครับ ณรงค์ฤทธิ์เสียบอีกทีหนึ่ง
แหมเกมมาถึงตรงนี้
เฮอริเคนลากมาโอ้โห
ผมว่าเยี่ยมยอดนะนะ มาถึงตรงนี้แล้วนะ ต้องดูกันมากยกแน่นอนครับ อย่างนี้สร้างความหนักใจให้กับกรรมการจับมาเค้นมาขึ้นบน ขึ้นบนตีไม่ตีตีไม่ตี เฮริเคน เอาผัดกันเลยผัดกันจับผัดกันอยู่บนอ้าวคุณแทงผมแทงคุณตีผมตีเอาละครับใครจะยุบล่ะใครจะเหี่ยวล่ะแพ้ทันทีนะมวยอย่างนี้นี่
ครับ ฮะ ณรงค์ฤทธิ์เกาะครับเกาะแล้วเด้งส่วนเฮอริเคนนั้นพยายามจะลูดแล้วมาเสียบครับ เข่าเหมือนกันแต่เข่าคนละแบบครับหมัดของเฮอริเคนสกัดการบุก เอาเดินนี่ครับณรงค์ฤทธิ์
แม่อย่างนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สุดยอดอีกคู่หนึ่งครับโดยนัทเพชรยินดีโปรโมเตอร์ผู้จัดในวันนี้ นี่เป็นช่วงปลายยกที่สองแข้งขวาติดบังขยับเดินหมัดลำตัวเตะขวาหมดยกขหมดยก
ตรงนี้ดีขึ้นนะทุกเสาร์นะพี่ป๋านะ
อืม
อ่ามีข่าวดีครับ
นี่ ข่าวดียังไงต้องบอกแฟนมวยด้วยนะคุณนนท์นะ
ฮะ ฮะยี่สิบเจ็ดยิ่งใหญ่ครับ
ยี่สิบเอ อ
ท่านสุทินมาเป็นประธานครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้เกียรติมาเป็นประธานจากการแข่งขันครับ เอายกสามยกสาม เข่าแรกเข่าครับสงครามเข่าเกิดขึ้นแล้ว
เราเรียกว่าต่างฝ่ายต่างเกาะต่างฝ่ายต่างตีคุณแทงผมแทงอ้าวมามีศอกมาเสริมสลับแค่โอ้ยแทงด้วยขวา แทงด้วยซ้ายสลับไปเรื่อยครับนี่ทางด้านณรงค์ฤทธิ์ แต่เฮลิเคนก็โต้ตลอดโอ้โหลูกนี้เต็มเต็มยัดยัดเข้ามายัดเข้ามาเริ่มอ่อนแรงหรือเปล่าโต้คืนโต้คืนยังยังแกร่งยังแกร่งอยู่เอาละครับอย่างนี้สนุกแน่นอน ยังบอกไม่ได้ว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบ
ครับ
มวยมันต้องแบบนี้นี่เล่นให้กรรมการหนักใจหน่อย
ใช่ครับ ฮะ ศอกครับมีศอกเสริมคีบคีบแล้วเสียบครับณรงค์ฤทธิ์ แม่ณรงค์ฤทธิ์นี่ยกนี้ขยันเลยครับขยันยกเข่าทั้งซ้ายทั้งขวา
ไอ้มวยเข่าตีกันนี่มัน จุดสำคัญอยู่ที่ว่าการฟิตซ้อมนะ ใครกินดีอยู่ดีซ้อมดีก็เอาไปครับชัยชนะเพราะเรื่องของกำลังนี่เป็นใหญ่โอ้โหต่อยลำตัวแรงมากเลยนะหมัดนี้
โอ้โอ้ เอาแล้วครับ
โอ้โหดูครับเน้นที่หมัดด้วยไม่ใช่มีเข่าอย่างเดียว เฮอริเคน โอ้ผัดกันรุกผัดกันรับนะ
เฮอริเคนนี่ปรับแผนนะครับ เปลี่ยนแผนมีหมัดเสริมครับเฮอริเคน ซ้ายดีดมาครับอ้าวขวาคืนไป เบียร์เด็ก ณรงค์ฤทธิ์หมัดครับโดนหมัดครับหน้าหงายแล้วครับเอาหมัดลำตัว ของบนของบนโอ้ย ยังเสียบได้อยู่ครับณรงค์ฤทธิ์ ฟันศอก หาเหลี่ยมหมุนหาช่องหาช่องอยู่โอ้ย
สุดยอดครับเกมแบบนี้ต้องบอกว่าสุดยอดเลยกับมวยคู่ที่สองในวันนี้ นี่ครับ ได้เปรียบเสียเปรียบใกล้เคียงกันทุกอย่างแข้งขวาเตะสวนด้วยหมัดขวาหมัดลำตัวเฮริเคนจับมาจับสวยจับเค้นเน้นเน้นแล้วต้องตีถึงจะมีคะแนนพยายามโต้ดันมาดันมาค้ำมาฟันด้วยศอกมายัดไส้ยัดไส้แทงไปเรื่อยตีไปเรื่อยโต้ไม่โต้ด้วยขวาเช่นเดียวกันครับเฮริเคนอ้าวกรรมการแยกว่ากันใหม่กลางเวที
ครับจะมีแผลแตกหรือเปล่าครับเฮอริเคนดู ดูทางด้านใต้ตาซ้ายครับเลือดซิบๆออกมาแต่ยังไกลหัวใจเอ้าลุยกันต่อลุยกันต่อเข่าแรกเข่า เสียบครับณรงค์ฤทธิ์เสียบอีกทีณรงค์ฤทธิ์เฮอริเคนขวางหน้าแทงซ้ายคืนมาเสียบครับคนตีผมทีคุณทีผมที
อ่าแต่ว่าณรงค์ฤทธิ์มันเสียบแต่ละเม็ดแต่ละดอกเนื้อเนื้อนะ ไม่มีน้ำเลยนะลำตัว เต็มเต็ม เอาขยับเดินเดินด้วยความมั่นใจแล้วณรงค์ฤทธิ์กางเกงขาว ตัดล่าง เอาขยับฝ่ายแดงณรงค์ฤทธิ์น้ำเงินเฮอริเคนเน้นที่หมัดขวาหมัดขวาขึ้นบนเอาละครับสนุกแน่นอน
แม่หมัดดีครับ เฮอริเคนขวาหมดยกเดียว
เอาเอาลุ้นเกมกันต่อครับในยกที่สี่
นะ แดงณรงค์ฤทธิ์น้ำเงินเฮอริเคน
สามยกนี่ถือว่าทำได้ดีนะณรงค์ฤทธิ์
นี่ที่มุมน้ำเงินบอกว่าหมัดแล้วชูกำปั้นหมัดครับเฮอริเคน
ก็ต้อง ต้องเน้นเน้นหมัดอย่างเดียว
เออเนี่ยดูดูต่อยแล้วต่อยแล้วเอา
อ้าวมียกมียกมีลาลาลีลาลีลาแล้วหมัดออกไปเรื่อย
เอา
มาแต่ว่าทั้งคู่นี่พูดถึงกำลังพละกำลังนี่คงเส้นคงวาทั้งคู่นะไม่หมดไม่เหี่ยวเลยนะ
ครับนี่ครับแสดงว่าเก็บตัวผ่านการฟิตซ้อมมาอย่างด
ซ้อมีเยี่ยมซ้อมเยี่ยมซ้อมดี
และโดยเฉพาะไม่ต้องคุมน้ำหนักนะครับปล่อยน้ำหนักมาต่อยกันแบบสบายๆเบิร์ดๆเลย
อืม อ้าวประธานอำนวยก็บอกแล้วนี่
ครับ
ห้ามโปรโมเตอร์ไปสั่งนักมวยคุมน้ำหนักนะต้องปล่อยกันเลย
ครับ
ขยับหนึ่งแม่หมัดขวา แข้งขวาจั่วลมเจอหมัดคืนบ้างยัดไส้ทำได้ดีครับลูกยัดไส้ของณรงค์ฤทธิ์
แม่นึกถึงหมัดนึกถึงเดชน้ำแข็งเลยครับ
นะ
<laughs> หมัดหมัด
อ๋อตอนนี้ไปเวียดนามอีกแล้วไอ้เจ้าเหลือน้ำแข็ง
<laughs> ชอบชอบมวยหมัดชอบมวยหมัดเอ้า ขยับขยับครับหนึ่งสองนี่เอ้าโดนไหมเข้าโฟกัสไหมเข้าโฟกัสไหม
โอ้โหหมัดขวาหมัดขวา หมายว่าแทงขวาก็ไปแต่ละดอกสะอึกสะอื้นเหมือนกันนะ ดูว่าเข่าขวาของณรงค์ฤทธิ์นี่ใช้การได้ดีเลย
เน้นเน้นอาวุธนี่เน้นเลยณรงค์ฤทธิ์เน้นเลยฮะ
อ่า
ออกแล้วมีเป้าหมายเลย
แล้วแทงเนื้อโอ้หมัดขวาลำตัวเล่นเป้าเล่นเป้าใหญ่ โตขึ้นเหมือนกันติดในทีมงานสั่งณรงค์ฤทธิ์ติดในเกาะติดคิดตังแล้วครับถ้าปล่อยให้ตีแบบนี้บ่อยๆนะ
ครับฮะขยันกว่าครับณรงค์ฤทธิ์แดง น้ำเงินก็พยายามที่จะสู้ในครับหนีไม่ออกก็ต้องสู้เข่า ซ้ายไม่ถึง หมัดหนึ่งสองครับ เฮอริเคนครับเข้ามาต่อยกันแล้วครับ ดู เกาะเกาะขึ้นเข่าตีครับปราบ ณรงค์ฤทธิ์
โอ้รู้ว่าสะสมบ่อยแล้วมากเหลือเกินนะเข่าขวานี่เข้าทุกเม็ดเลยนะ
หมุน ฮะ
ณรงค์ฤทธิ์แทงเข้าไปนี่ มีอาการเหมือนกันมีหมัดขวาด้วยมีหมัดขวาด้วยอ่าพยายามเน้นมาทีมงานสั่งยกกำปั้นอย่างเดียวแล้วตอนนี้อ่าเฮอริเคน ยังเดินไม่จริงหมัดขึ้นบนตั้งรับคอยรอปกป้องกันหมัดแล้วตามด้วยแข้งซ้ายนี่นะครับ ณรงค์ฤทธิ์
ครับณรงค์ฤทธิ์รู้ตัวครับว่าสวมหมวกกันน็อกแน่นเลยครับแต่ก็ยังมีพลาดเหมือนกันน้ำหนักน้ำหนักยังไม่ได้นะครับ ต่อยเข้าแต่ มันจะขาดความหนักครับ
แม่มาถึงตรงนี้ผมว่ามันจะกินกันที่วงในนะหรือว่าเข่าขวามันเข้าทุกเม็ดเลยเอาแข้งซ้ายณรงค์ฤทธิ์ว่ายังไงว่ายังยังเน้นที่หมัดอยู
ยัง่มีเสียวนะยังมีเสียวยังมีเสียวนะเอ้า
เฮอริเคน
บิดล้มไหมโอ้โหเนี่ยเข่าหาจังหวะดีกว่าครับวงในณรงค์ฤทธิ์
อืม
และขยันด้วยขยันด้วย
นี่ถ้าตัดเข่าขวาออกนี่ก็เป็นเรื่องได้เหมือนกันนะ เข่าขวานี่ทำงานได้ดีเลยนะณรงค์ฤทธิ์
ครับ
ขยับเดินหมัดลำตัว แทงยัดยัดสวยแต่ไม่ยุบไม่ย่นนะ
ฮะ แข็งแกร่งแข็งแรงครับวงในอืมมันสอดระยะประชิดครับหมด เริ่มครับยกสุดท้าย แดงณรงค์ฤทธิ์น้ำเงินเฮอริเคน ยังบุกตลอดครับณรงค์ฤทธิ์
ไม่หนีไม่หนี
ฮะ
ไม่ต้องมารูปมวยตรงนี้ไม่มีรูปมวยนะ
เออ ครับ
สู้กันตลอด เดินทำได้เดินไปเลย ไม่ต้องรอนี่เน้นหมัดเหมือนกันลำตัว เป็นฝ่ายตั้งรับบ้างแล้ว เฮอริเคนหมัดหนึ่งสองจับนายแทงจับนายค้ำผลักเสียหลักเสียหายอย่างนี้ถือว่าเสียหายนะ
ใช่ครับ
โอ้โหหมัดขวาสวยงาม
เล่นสากลเลย ณรงค์ฤทธิ์ก็มีบัตรนะครับแหมไม่รู้ใครไม่รู้ใครต่อยใครแล้วตอนนี้
ก็มันก็เบียดกันมาตลอดนะมวยเนี่ย ก็อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการอีกนะว่าจะออกใครนะ
ครับ
ณรงค์ฤทธิ์กางเกงขาว เฮอริเคนกางเกงดำ ในช่วงกลางยกสุดท้ายถีบทำลายจังหวะ หมัดขวาทีมงานสั่งเดินไอ้เจ้าน้อยควักเดินแล้วเตะขวาหลุดจัวล้ม ยังนิ่งอยู่ณรงค์ฤทธิ์ซ้ายคอยแย่และแข้งขวาเตะ
แม่สวยครับขวาของณรงค์ฤทธิ์ แต่แล้วก็ฉากออก ดึงตัวหลบครับ เมื่อหมัดของ เฮอริเคน มาแล้วครับหมัดอีกแล้ว เฉียวไปเฉียวมาเข่าดูดูใน ณรงค์ฤทธิ์โอ้โหฟันศอกฟันศอกครับ แลกกันแลกกันครับ อีกนาทีเศษๆใน ตีได้ไหมปีเร่งกองรัวครับ ดูว่าใครจะได้ครับช่วง หนึ่งนาทีหลัง ณรงค์ฤทธิ์ก็เผากันบุกลงไปครับเดินเดินตลอดครับโอ้โหต่อยขวาอัดแข้งซ้ายเข้าไป ย้ำเข้าไปครับณรงค์ฤทธิ์ ได้ไหมเฮอริเคนหาจังหวะเข้าอยู่ อีกครึ่งนาทีครับ ขยับครับแลกหมัดกัน แข้งขวาของเฮอริเคนโอ้เจอขวาคืน
เอาเข้าสู่ช่วงท้ายเกมละสุดท้ายใกล้จบ สิบวินาที แต่ก็ยังไปของแกเรื่อยๆนะเฮลิเคน หมัดขวาแล้วแม่สลับด้วยแข้งซ้ายด้วย หมดยกสุดท้าย เดี๋ยวรอกันสักครู่นะครับ ใครคือผู้ชนะของมวยคู่นี้ แดงณรงค์ฤทธิ์น้ำเงินเฮลิเคน บุรีรัมย์ด้วยกันนะครับ นี่ฝ่ายแดงอยู่ที่หนองกี่น้ำเงินอยู่ระหันทราย กรรมการรวมคะแนนแล้ว ผู้ชนะครับนี่ฝ่ายแดงครับ จากหนองกี่นะครับ บุรี